เฮ้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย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  โอเคสวัสดีครับผม ตอนนี้เราอยู่ในเกมโรดนะครับผม โรด8นะหรือถนนที่8นะซึ่ง เป็นเกมคนละค่ายนะคนละค่ายกับเกมญี่ปุ่นนะครับผมที่อะไรนะจากเกมแพลตฟอร์ม8แล้วก็ ทางออกที่8อะไรเงี้ย Exit 8นะครับผมแต่อันนี้เป็นถนนที่8ก็คือเราจะขับรถนะครับผมไม่ใช่เดินละ ก็คือเป็นแฟนเกมใน Anomaly นะครับผมซึ่งจากที่ผมดูแล้วสิ่งที่ผิดปกติมีทั้งหมด57อย่างนะครับผม ซึ่งเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าฮะ เดินเยอะแล้วเราขับรถบ้างนะใครเป็นพวกที่ หรือใครเป็นคนที่ต้องขับรถตอนกลางคืนก็ น่าจะอินนะส่วนผมยังขับรถยนต์ไม่เป็นนะครับ มอไซค์ได้แต่ไม่แข็งมาก มีมือถือโทรมากดอะไรก็ได้ เสียงดังมากเลย
Hey,
เอ๊ะ
wake up.
ตื่นเดี๋ยวนี้
Where I am.
ฉันอยู่ที่ไหน มีเนื้อเรื่องด้วย เราพูดได้ จริงๆแพลตฟอร์ม8กับ Exit 8มันก็มีเนื้อเรื่องนะครับผมแต่ว่าแค่ไม่มีบทพูด อะไรเนี่ย WASD เพื่อ move นะฮะ Space bar brake ESC เพื่อนั่นแหละ Speed คือ Shift มี Speed ด้วยนะครับผมโอเค กูเอาเลยเหรอ รถพยาบาลมาโอเค กด Shift เพื่อขับเร็วได้เดี๋ยวเราขับช้าๆแล้วกันนะ โอเคเริ่มมันเริ่มแล้วอย่างวันเนี้ยน่าจะเริ่มแล้วนะ มีอะไรโอ้รถเราโหลดต่ำมากเลยรู้ตัวปะ บรรยากาศดีนะผมว่า เดี๋ยวข้ามเอ้ย ไปหรือเปล่าครับ อุ๊ยเรารถน่าเป็นรถแคปเหรอทำไมเราไม่มีด้านหลังนะครับผม ไม่ก็แท็กซี่ เอ้าคือยังไงวะเนี่ย ซ้ายขวาขวาร้ายซ้ายดี รู้ๆกันอยู่หน้าถนนที่0เฮ้ยเบรกเบรก มองไม่เห็นเลยอะ เพื่อน where offset observe เกือบชนกูละ รถพยาบาลจริงไหมเนี่ย observe an anomaly นะฮะ phone manual to the right ถ้าเราเจอสิ่งผิดปกตินะครับผมให้เลี้ยวขวาถ้าไม่เจอเลี้ยวซ้ายอ๋อไอทางแยกเมื่อกี้โอเคเมื่อกี้ผมเลี้ยวขวา น่าจะ welcome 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 ไม่ใช่ละเมื่อกี้ผมจำได้ว่า welcome ป้ายไม่เยอะขนาดนี้ ใช่ไหมผมจำได้ด้านขวาผมเห็นลางๆคือป้าย welcome จะเป็นสีขาวอันเดียวนะหรืออันนั้นผิดปกติวะ เพราะสีขาวมันก็เปื้อนเลือดนะเฮ้ย ทำไมกูไม่มีเสียงรถเนี่ย โอเคไปเลย ถนนที่1โอเค พอสขอเพิ่มเสียงอันนี้นะ เสียงเพลงอันนี้ โอเคโอเค ค่อยลื่นหูลื่นหู อ๋อนี่ไง welcome เยอะ รถพยาบาล รถพยาบาลไม่น่ามีอะไร มีป้ายระวังกวางนะครับผม เป็นเกมได้เป็นเกมฝั่งของอเมริกาไม่ก็ยุโรปนะครับผมเพราะว่าขับรถชิดขวากันนะ นี่ไง welcome มันมีแค่นี้ครับผม อ๋อ กวางรอรถ พี่ผู้หญิงหายไปแล้ว พี่สาวกลายเป็นกวางแล้ว จิกันกันกันตานตานตาน มีกระจกหลังมองได้นะทุกคนแสดงว่าอาจจะมีอะไรตามมานะในอนาคต ถนนที่2แล้ว โอเคป้ายเหมือนเดิม ไปนะ พยาบาลไม่มีอะไรไม่มีอะไรตอนนี้ไฟมืดไปหรือเปล่า ไม่มีนะ ซ้ายขวาไม่มี ด้านหลังคือเราต้องเช็คในรถเราด้วยไหมแต่มีกระจกอันเนี้ยฮะ กระจกมองหลังเอ้ยเดี๋ยวนะมันมองหลังได้ยังไงวะในเมื่อด้านหลังเราทึบ แปลกๆเด้อ ดีครับ ไปได้ไหม อันนี้ไม่น่ามีนะ อันนี้ไม่มีก็ต้องเลี้ยวซ้ายปะผมไม่เห็นนะ เลี้ยวซ้ายแล้วกัน อ๋อแล้วกูชนไปแล้วไม่เป็นไรนะเฮ้ยมีเหรอ อะไรอ่ะผมไม่เห็นนะ เอาละมึงผมเป็นคนขับรถไม่เก่งซะด้วย อันนี้อาจารย์ลำบากแล้วครับ เอาละมึง เอามาวาง บ้านใช่ไหม บ้านเหมือนเดิมหรือเปล่าใช่ไหมมีคนอยู่หรือเปล่าบ้านปกติต้องว่างนะครับ โอเค ถนนที่0 Welcome ไม่มีอะไรนี่ หรือว่าต้องไปทางนี้เลย อาจจะชนไม่ได้ครับผมชนก็น่าถือว่าเป็นสิ่งปกติเพราะว่าฉากกันพังอะไรอย่างงี้ป่ะเมื่อกี้อ่ะ ใช่เป็นไปได้ฮะ ไอ้เหี้ยเอ้ยตกใจ โอเคตรง เลี้ยวขวาเลยครับ พยาบาล เกือบได้มารับกูแล้วมั้ยล่ะ โอเค <laughs> เกือบได้มารับเราแล้ว โอเคคุณผู้หญิงรอรถปกติไปนะ เชี่ยใครไม่มากล้ายืนอยู่นะคนเดียววะ ไอ้เหี้ยป้ายบอกทางเราก็ ป้ายบอกเตือนเราก็เอาเหรอไอ้เหี้ยฮะ โหมึงเอาแต่ตรงนี้เลยสินะทั้งนั้นอะ เบรก spacebar มันถึงเบรกอะ อ๋อมันสอนเบรกทำไมกูเบรกเป็นแล้ว แสดงว่าจะมีอะไรตัดหน้ารถเราเหรอ หรืออย่างไร เฮ้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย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  ยังไงเนี่ย โอ้ โห ไอ้เหี้ยกูชิปปิ้งแล้วไอ้สัตว์คุณผู้หญิง Tall Woman เหรอ สาวสูง60 เมตรเหรอไอ้สัตว์ไป My God โห โอ้ยกูผมไม่ชอบมุมข้างคนขับเลยอะ โย่ปกติ สาวสูง60 เมตร เฮ้ยผมเห็นอะไรอะ ผมเห็นอะไรอะ เห็นควันอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  ผู้หญิงรอไปนะไอ้เหี้ยอะไรก็ไม่รู้อะพายุไต้ฝุ่นเหรอ ไต้ฝุ่นไอ้สัตว์ดูกระจกหลังดิ เออ เฮ้ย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  มองอะไร โอ้โหกูนี่หนุ่มฮอตจริงๆเลยสาวเกาะเต็มเลย หืม ผู้หญิงเพื่อนคุณปะเนี่ย ไม่ปล่อยด้วย โอเคถนนที่5ละชิบหาย โอเค อย่างที่บอกครับผมความยากเรื่องการมองสิ่งผิดปกติอะผมไม่ เฉยๆครับผมเก่ง ไม่พลาดหรอก แต่ที่เล่นเกมแนวนี้เพราะว่าอยากรู้ ว่าพี่แกจะเล่นมุกอะไรบ้าง เรามักเคยชินนะครับผมที่แบบเราดูหนังผีหรือเกมผีมันจะมุกจะเดิมๆนะฮะ ซึ่งเกมแนวเนี้ยมันค่อนข้างที่จะขยันใส่มา ทำให้เราคิดว่าแบบทำให้เราเจอมุกใหม่ๆหรือมุกที่ไม่เคยเจอก็จะแบบตื่นเต้นดีอะไรเงี้ยฮะ ไม่มีอะไรปกตินะ ใช่ไหมวะ6โอเคปกติ หลังรถเราล่ะหลังรถเรายังทึบอยู่ กูกลัวในรถมากกว่านอกข้างนอกอีกนะเอาจริงๆไอ้รถนี่ต้องมีประเด็นเนี่ยมันต้องมีสักครั้งแบบขับซิกแซกอะเชื่อผมปะ มันก็ปาดหน้าเราไปอะระวังกวางโอเค เวลคัมเหมือนเดิม ผู้หญิงเหมือนเดิม ขวาร้ายซ้ายดีเหมือนเดิมหมดอะ ฮะ เมื่อกี้ผมเห็นกระจกหลังมีใครยืนอยู่กลางถนนผมคิดเอง ไม่มีนะไม่มีไปซ้ายนะ ไม่มี โอ้โห มากลางคืนซ้ายมีไหมไม่มีรถพยาบาลปกติ ข้างคนขับปกติ กูระวังข้างคนขับก่อนอะจริงๆผมไม่ชอบมุม นั่นคือเป็นสาเหตุที่ผมแบบไม่ชอบเดินทางนะครับผมหนึ่งในสาเหตุที่ไม่ชอบเดินทางนอกจากเมารถกับไอ้เหี้ยนี่แหละ ไปด้วยไหมครับ ยืนจังเลย คือมีทั้งเกาะหน้ารถเราอะ ตอนที่เราเจอผู้หญิงเกาะหน้ารถเราอะแม่งก็มียืนอยู่ สรุปคือยังไงวะ8แล้วเอาสิ มันหยุดผมไม่ได้หรอกนะ จบ ตื่น เพลทวัน สายแรกเหรอ เอา มีให้รับอีกแล้ว ยังไงวะเนี่ย
Who are you?
คุณเป็นใคร ตอนแรกเราอยู่ไหนตอนนี้คุณเป็นใคร อ้าว Woman บนคา Woman with broken neck โหเหลืออีกเยอะเลยทุกคนที่เรายังไม่เจอ เกมนี้เป็นแนวเก็บ อันนี้อยู่แล้วเนาะเพราะฉะนั้น ไปต่อครับ รออะไรล่ะใช่ไหม เดี๋ยวเล่นมาสัก3รอบแล้วกันนะถ้าเกิดยังเจอไม่หมด โอเครับมือถือไป ประมาณ 2-3 รอบ 3 2 1 เชี่ยเกมแม่งลูปจริงทุกคน กดเริ่มแต่ละรอบไม่เหมือนกัน กูดูดน้ำเลย มีตั้ง57 57หลอก 57 วิธีการหลอกเรานะฮะ เพราะฉะนั้น โอเค เสียงรถเบามากอ่ะ มึงซื้อรถยี่ห้ออะไรอะเทสลาเหรอ ปกตินะ ไม่เหงาเหรอคุณผู้หญิง หนูผมเหงานะ มีไหมจะเดียวนะ ไม่มีนะ ไปทางซ้าย หรือเราต้องเลี้ยวผิดวะทุกคน เราจะได้ไม่ต้องกดเริ่มใหม่ ไม่สิ แต่การที่เรากดเริ่มใหม่มันก็มีคอนเทนต์อะเห็นปะไอ้มือถือโทรศัพท์ที่เรารับอะ มันเปลี่ยนคำพูดตลอดอะครับ เพราะเราต้องเล่นให้ผ่านจนจบ ถ้าเกิดจบไปแล้วก็แค่กดเริ่มใหม่ ถ้าเกิดยังไม่ครบแค่นั้นเอง เนาะ ขับชิดซ้ายแล้วกัน รถมีแค่คันเดียว เพราะว่าของส่วนใหญ่อยู่ประมาณชิดซ้ายนะฮะ เฮ้ย ขับตรงกลาง จบไป ไปด้วยอีกเปล่า ไม่มีอะไร เฮ้ย แปลกๆ แปลกๆละ อันนี้ถือว่าแปลกนะจ๊ะ มีอะไร เอ้ย เดี๋ยว โอเค ข้างหน้าก็มีต้นไม้ครับผม ต้นไม้ เอ้ย ชน ไอ้เหี้ย เฮ้ย รถพยาบาลก็ไม่มา เชี่ย รถพยาบาลไม่มาทุกคน ต้นไม้อยู่กลางถนน โห ดีนะแค่ต้นไม้ ไอ้สัตว์ ไม่ใช่อย่างอื่น อ๋อ กูเห็นรถแสงพยาบาล มาได้เหรอ มีอะไรมาไม่ได้ ไอ้เชี่ยมันไม่ให้กูไปอ่ะ ไปทางขวา ไป โอ้ ติด โอเค อันนี้บั๊กเลยป่ะครับ อ๋อ ไม่ใช่ ผีย้ายต้นไม้ เราให้รถพยาบาลหายไปก่อนดีกว่า รถ ER นะครับ รถหน่วยฉุกเฉิน โอเค ปกตินะ ไม่มีอะไร มีคุณผู้หญิง เอ๊ะ ผู้หญิงขยับหรือเปล่า ไม่นะ ด้านขวากูไม่มีนะ กูระแวงในรถมากเลยอะ เอาจริงๆ โอเค ไม่มีอะไร ถอยไป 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 รอบนี้น่าจะง่ายนะ มีตั้งเยอะแยะไม่ค่อยขยันเลยนะ อ๋อจะฮะ เมื่อกี้ผมเห็นรถถัง ไม่ใช่รถพยาบาล อ้าวกูเร่งเครื่องละไปเดี๋ยวแม่งหันมายิง คุณผู้หญิงคุณเห็น รถถังขับปะแต่เป็นเสียงรถพยาบาลอะ อะไรวะเนี่ย นี่ไงเห็นไหม ผมเห็นแวบๆไอ้เชี่ยโอเค มองข้างทางเยอะไม่ได้เราต้องมองเนี่ยลายแรกต้องเป็นป้ายครับผมป้ายแล้วก็รถพยาบาล โอเครถพยาบาลเหมือนเดิม ด้านขวามีแค่ป้าย กวาง บ้านไม่มีคนบ้าน ทำไงอะ อ๋อผมนึกว่า โอเคมันก็ขับไปปกติเลี้ยวขวาครับ ไอ้เชี่ยเมื่อกี้ผมนึกว่าเป็นผู้ชายตัวสูงใส่ชุดแดง ยืนถือดาบอยู่ สยองเลยบ้านเรามี ใช่ปะบ้านเรามีสมัยก่อนที่ลำดาบแล้วก็ <laughs> โอเคเราไม่ต้องพูดถึงมันแล้วกัน บ้านเราน่ากลัวไป ว้ายเหี้ยเอ้ย กูเร่งแล้วไอ้สัตว์เดี๋ยวบินตามกู ใครออกแบบบ้านเชี่ยอะไรเป็นจรวดเนี่ย ไอ้เหี้ยมัน อาคันตุกะไอ้เหี้ยเอ้ย ถนนสายอาคันตุกะอย่างนั้นเหรอ โอเคมืดมืดป้ายหายมืดถนนมืดไปครับผมปกติเราเห็นป้ายหมดนะ ไม่มีแสงไฟไม่มีแสงไฟ อันนี้ซับซ้อน มืดแล้วเปล่าวะ มืดไหมคุณผู้หญิง มืดนะ โอเค โอ้โหมืดมาก โอเคถนนที่8ฮะ มูจินเอ้า เกมนี้ก็ไม่ใช่ของฝั่งยุโรปเหรอแต่ทำไมมันเป็น จีนหรือญี่ปุ่นเนี่ยทุกคน เอ้าแล้วทำไมขับรถชิดขวาวะ ถ้าแถวๆฝั่งเอเชียต้องซ้ายดิ โทรรอบที่2ซ้ายเข้าซ้ายเรียกรอบที่2โอเค เหรอ
Are you okay?
คุณโอเคนะ ผมว่าเราต้องเก็บให้หมดครับไม่งั้นเราออกจากที่นี่ไม่ได้โอเค มันเนียนให้เรากดเริ่มเล่นตลอดไป โอเคครับทุกคน เมื่อกี้ผม มีธุระคุยเรื่อง ส่วนตัวจากทางบ้านนิดหน่อย แล้วมันทำให้ผมพลาดรถพยาบาลไปนะ ซึ่ง ไม่น่ามีอะไรปะ ไม่น่ามีอะไรหรอก เราขับไปก่อนแล้วกัน เราคิดซะว่ารถพยาบาลปกติแล้วกันนะ รถพยาบาลไม่ค่อยมีอะไร เราก็ อันนี้เพิ่งเริ่มด้วยไม่เป็นไร เนาะ เพิ่งเริ่มไม่น่ามีอะไรก็ต้องไปทางซ้าย กูชนแม่งเลย นี่ผมกดชิปแล้วนะ โอเคไม่มีอะไรจริงด้วย อย่าล้มนะ อย่าล้มนะ รถพยาบาล ขับช้านะ ขับช้าหรือผมขับไว บ้านไม่บิน <laughs> คิดได้ยังไงเอาบ้านบิน บ้านของอาคันตุกะแน่นอน มันเนียน ไปด้วยไหมครับ สายสุดท้ายแล้วนะ ไปแล้วไม่มีอะ สายที่สองมาดิ มาดิ ไปด้านขวา ไม่มี ไม่มีอะไร รถ ไม่มีแสงไฟ กวาง กวางเริ่มเลย ไอ้เชี่ย แล้วเมื่อกี้รถไม่มีแสงไฟด้วยทุกคน มันต้องมีแสงสีแดง เวลคัม แล้วป้ายเตือนกวางเต็มไปหมดเลย เอ้ย ไม่ใช่กวางนี่ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา แต่กวางโผล่มาก็คงระวังกวาง แต่มันมีป้ายระวังกวางอยู่แล้วอะ อันนี้มันถือว่าปกติปะ ไม่ปกติ มีแต่ป้าย ไม่มีกวางแค่นั้นเอง โอเค ไม่มีอะไร ปกตินะคุณผู้หญิง โอเคทุกอย่างปกติ เดี๋ยวตุ้มปุ๊บ กูหักขวาเลยฮะ ไม่มีนะ ไม่มี ผมไม่ชอบด้านขวาที่สุดแล้ว ด้านขวาข้างๆคนขับคุณเนี่ย โอเค อันนี้ปกตินะ ปกติ บ้านมีใครไหมจ๊ะ ไม่มี บ้านต้องไม่มีใคร จำไว้นะทุกคน ปกติ โอเค รถ โอ้ย เหี้ย ผมต้องหันขวาตลอด ไม่รู้ว่าผมเป็นโรคขี้ระแวงอะ โอเค ไม่มีอะไร ปกติ ฝนตกด้วย ปกติ รถพยาบาล นี่คือถ้ากลายเป็นรถถังอะ ก็เลี้ยวขวาครับ ผู้หญิงเหมือนเดิมนะไม่เดินมานะ โอเคไปทางซ้าย เดี๋ยวนะถนนเป็นวันเวย์เหรอตอนมันมีรถพยาบาลสวนเรามาใช่ปะแต่เอ้า ผิดปกติ มีรถพยาบาลสวนมาแต่ว่าเวลาเราไปถึงทางแยกอะเราสามารถเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาก็ได้แล้วมันมาทางไหนวะ งงเลนก็มีอยู่แค่นั้น อะไรวะมันมีอะไรวะข้างทาง ผู้หญิงเห็นอะไรปะ ผมไม่เห็นจะเห็นอะไรเลย เมื่อกี้ผมไม่เห็นนะ หรือผมพลาดอะไรไปทุกคนช่วยด้วย อ้าวมีอ่ะเนี่ยมันมี อะไรวะน่ะ ป้ายเหรอ เร่งความเร็วไม่ได้แล้ว ค่อยๆดูค่อยๆดู ค่อยๆดู ข้างคนขับก็ไม่มีนี่อ้าวรอบนี้ต้องถูกแล้วล่ะซ้าย เนาะ อ๋อ What the โอ้โห เวลาฝนตกเลย ฝนตกจริงๆเลย บ้านผมฝนตกจริงๆเลย โอ้โหนี่ผิดปกติมายันนอกเลยเนี่ย ตายละไอ้เชี่ยอะไรเนี่ยดวงอาทิตย์เวลา มึงเดินเร็วไปละ พระอาทิตย์ เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเอาไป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  My God ตกหนักซะด้วย โอเคไม่เป็นไรบรรยากาศได้ ไปพาน ปกติ รถคันนี้ปกติ เอ้ยบ้านหลังนี้ปกติ What นั่งเล่นจงกรมอะไรกัน ออกไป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  มาละ มีอะไรอีกไหม โอ้ฝนตกแรงซะด้วย แน่ บีบแต่ทักทายซะด้วย บีบได้ปะ บีบไม่ได้ด้วยบีบแต่ไม่ใช่ละ ER ควรให้ความสำคัญกับการส่งคนไข้ครับผู้ป่วย บีบแต่ทักทาย เดี๋ยวตี <laughs> มือ โอเค ไอ้เหี้ยรอบสามนานมาก บีบแต่ไหม ไม่มี บ้านอาคันตุกะโอเคไม่ลอยไม่ลอยวันนี้จอดวันนี้จอดวันนี้ไม่มีธุระที่ไหน โอเคไม่เล่นไม่ชวนเพื่อนมาเล่นนะ ยืนทำอะไรกันไม่รู้ เฮ้ยไม่มีอะไรนี่ไม่มีอะไรเลี้ยวซ้ายดิสัตว์ เนี่ยหรือว่านี่คือความผิดปกติ ถนนที่5โอเค ชึบ ชึบ ไม่มีอะไร ระแวงกันหมดแล้วเนี่ย ไม่มีอะไรนะ คุณผู้หญิงยืนรอเหมือนเดิม มีอะไรก็เลี้ยวซ้ายโอเคมันน่าสุดตรงคุณผู้หญิงนะ เพราะว่าไอ้ตรงนี้มันขั้นระหว่างซ้ายขวา ผมไม่รู้ว่าการชนมันมีผลไหมอะ แต่เราก็อย่าเสี่ยงเลยแล้วกัน โอเคไม่บีบแต่ทัก บ้านอาคันตุกะไม่ได้ไปไหนว่าง ช่วงนี้ว่าง ไปด้วยไหมครับ หาหลายรอบวะดิ ก็ช่างยืนอยู่คนเดียว เอ๊ะกระจกหลังเมื่อกี้เหมือนเห็นควัน เฮ้ย ที่7มืดอีกแล้ว ถนนมืดอีกแล้ว มืดตลอดเลย ไฟเสียแล้วมั้งนะฝนตกอ่ะ เอา มืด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  โอเคไป พี่ไปครับผม โอ้ย โอเคถึงมูจินละ น่าจะญี่ปุ่นปะนี่ทำไมขับชิดขวาวะ โอเคมาสายที่3โถจังเลย
What should I do?
What should I ฉันทำอะไร